อ่าขอรีวิวนะครับ วันนี้ นะครับติดท่อ มาแล้วนะครับ ท่อไพบูลย์นะครับ เสียงเพราะมากครับ เสียงใสๆนะครับลั่นๆนะครับ เนี่ย โอ้โห เสียงสุดยอดมากครับ อ่า แต่ถ้า เบาก็จะนิ่มนะครับ เพราะนะครับ อยู่ใน โทรศัพท์อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับ แต่ของแท้นะครับ ของจริงเสียงเพราะจริงครับ อ่า ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ วันนี้ ใส่เรียบร้อยครับ เสียงลั่นๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อ่า ฟังเสียงครับ โอ้โห ลั่นทุ่งครับ ลั่นทุ่ง นี่แหละครับ รอรอ เบาเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเบา นิ่มนะครับพอเหยียบเข้าไปนะครับ โอ้โห เสียงสนั่นนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ตื่นหมดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใครชอบเสียงลั่นๆ อย่างนี้ชอบครับ รอรอ ก็ประมาณนี้ครับผม